บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ พบพ้อกับจ่ากวางทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นพี่น้องขอมา คือป่นกบนะครับ ผมป่นใส่บักม่วงนะครับเนาะ เป็นป่นแห้ง อันนี้ก็เป็นอ่อมกบคือเก่าครับพี่น้อง เบิดโตเนาะ อันนี้เป็นใบโหระพา ผักแพว ผักกาดหอม เท่านั้นแหละครับพี่น้องครับ มาพี่น้อง มา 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 ซดน้ำรองคอก่อน อันนี้กะซดคือกันครับ <laughs> เอาใส่บักม่วงนำครับ จังสิออกส้มๆแหน่จักนิดนึง โตส่ำเก่าครับ พอดีคำ พอดีครับพี่น้อง นัวๆ บ่ได้เอาดูกเพิ่นออกครับเนี่ย ตำใส่เบิดเลยพี่น้อง งับจักหน่อยพี่น้อง โอ้ มีแฮงคอยาวๆ <laughs> ยังฮ้อนๆ เด้พี่น้อง ยังต้มแล้วก็ยกมาเลยครับ มีแฮงคอครับ ขาโต้ยเพิ่นครับ แฮ่ บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พอบดได้อยู่พี่น้อง ยุงคงสิมาแล้วแบบเรื่อง <laughs> มาอยู่ในป่าก็ประมาณนี้ครับ โอ้ สุดๆ ครับ <laughs> บ่ปากก็บ่แซ่บพี่น้องครับ แซ่บเนาะ อย่าต้องติดซองใส่หน้าผากเลยเนาะบัด <laughs> ต้องติดซองใส่หน้าผากผม กะบางคนก็บอกว่าเงยหน้านะครับ เงยอยู่ครับ เป็นบางช่วงเนาะ บางคนก็บอกว่าเว้าหลาย จักเดียวแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินตามความแซ่บผมพี่น้อง จักสิว่าว่ากันละกันเนาะ ไปตามบุคลิกครับพี่น้องครับ ขอโทษขออภัยหลายครับ ผู้สิว่าบ่เงยหน้า แล้วก็ขอโทษขออภัยหลาย แล้วก็ผู้สิว่าเว้าหลายเนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง <laughs> ตัวเพิ่นยำได้ก็ยำได้เบิดดูครับ มาแล้วครับ รถทหาร เพิ่นสิบ่ไปครับเนาะ สิเลี้ยวบ่ เลี้ยวครับพี่น้อง <laughs> ว่าติดตรงว่านี่ เพิ่นก็สิอยากเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำเนาะพี่น้อง บ่มีหยังครับ นั่งอยู่กับพื้นนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> เก้าอี้ตัวหนึ่ง หอมแขก หน่วยใหญ่ๆ จักหน่อยหนึ่ง โอ้ มีแฮงท้อง มีแฮงคอตั้งแต่ซดน้ำเนี่ย คักอีหลีพี่น้อง อ่อมกบ ต้มกบ ต้มส้ม ผัด ป่น สุดยอดเมนูกบ ฝนตกหลายครับ ช่วงเด็กกบมาดูเนี่ย <laughs> ช่วงหนึ่งบักหอยก็มาดูครับ <laughs> ปล่อยน้ำมาพี่น้อง เอาพี่น้องครับ ก็คือสิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อิ่มนะครับ แล้วก็เป็นป่นกบนะครับ พี่น้องขอมา แต่ว่าผมป่นใส่บักม่วงแหละครับ ป่นคือบ้านเฮานี่แหละ ใส่น้ำปลาแดกก็ยังแต่สับบักม่วงใส่มันส้มหน่อยๆ เนาะ กับอ่อมกบนะครับ ผสมด้วยกันนะครับ กันกินอย่างเดียว เดี๋ยวมันก็ติดคอนะครับ ตอนสุดท้ายของคลิปพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ การรับประทานของจ่ากวางนะครับ การกินจ่ากวาง คำเว้าจ่ากวางบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วผมให้ผมด้วยครับพี่น้องครับ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องครับ พบกันใหม่ครับ มื้ออื่นครับ คลิปนี้ผมไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ